อุ้ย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 ได้ไหมยกขาข้างหนึ่งใครทำได้นานที่สุด ย่อลงด้วยค่ะลูกย่อลงด้วยค่ะลูกใครย่อได้โอ้ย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 เอาล่วงไปแล้วหนึ่งค่ะ ย่อได้ลูก เลยสองท่านแข่งต่อเลยค่ะลูก ขยับห่างๆนะลูกมาทางนี้ลูกมานี้ก่อน ยกขาข้างหนึ่งค่ะยกขาข้างหนึ่งยกขาข้างหนึ่งเลย เอาไหมเอายัง เอายังเอาอีกรอบหนึ่งพี่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่งนะทีนี้หาผู้ชนะ เอามาเนี่ยเอาใหม่ค่ะทางเวทีบอกว่าเมื่อกี้เป็นการซ้อมซ้อมซ้อม นะเอาไหมให้โอกาสอีกรอบนะคะแก้ตัวครั้งนี้ใครหล่นนะ ตกรอบเลยนะ โอเคนะคะ ระวังนะลูกขยับไปอีกหน่อยนะระวัง สับ พร้อมไหมคะพร้อมยังเอ่ยน้องๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วมิวสิกค่ะ ว้าว ยกขาข้างเดียวค่ะทีนี้ยกขาข้างเดียวค่ะเนี่ยข้างเดียว เอ้ยค่ะข้างเดียวข้างเดียวข้างเดียวแล้ว แล้วก็ย่อค่ะโอ้ยร่วงไปหนึ่งแล้วค่ะอ้าวเหลือสองท่านอ้าว ได้แล้วผู้โชคดีแล้วค่ะผู้ชนะแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะชื่อน้องอะไรคะลูก มิวค่ะ น้องมิวชนะไปนะคะ เดี๋ยวปลอบใจชื่อน้องอะไรคะลูกชื่อน้องอะไรนะ พี่มีของปลอบใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ชื่อน้องอะไรคะลูก น้องวิวค่ะของปลอบใจให้นะคะใส่ลงไปให้พี่ดูได้ไหม ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะผู้ชนะให้ฮูลาฮูปลูกเลือกเอาเลยค่ะว่าจะเอาสีไหนหรือว่าเอาอันนี้ เอาอันนี้นะ ปรบมือนิดนึงนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องผู้ชนะด้วยนะคะแล้วก็ถ่ายรูปไหมคะ ไม่เป็นไรเนาะค่ะเชิญเลยค่ะลูกข้างล่างเวทีเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ร่วมสนุกกันค่ะวันนี้นะคะบอกได้เลยว่ามีกิจกรรมดีๆพิเศษ